ไม่เอาไปต้นใหญ่ๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ไร่จอมราชานะคะเป็น
มันมีแปดสิบมีหลายลูก
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เขา ขายพันธุ์ต้นไม้ นะคะ นี่ บรรยากาศดีมากนะคะชิลมากสระใหญ่มากทำสวยๆนะคะนี่ ตรงนู้นเขาปลูก ตรงนู้นปลูกไอ้ พริกไทย แล้วก็มีสัก นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกพันไม้ขาย อ๋อ นี่ค่ะ ไร่จอมราชานะ พันดอกไม้เต็มเลย ไร่เชิงเกษตรสวย อันนี้สวยมาก นะคะ อืม อืม ไร่จอมราชา
แล้วก็ถ้าเป็นโคนยักษ์ก็จะแพงมาก
มีชัยชนะด้วยนะ
ห้าสิบอันนี้เขาเรียกว่าโซนโซนโคนยักษ์เราจะดูโคน นี่มันร้อนหรือมันเนี่ยใบมันทำไมมัน ไม่ไม่น่าตายมันน่าจะบล็อกเบรก
เปิ้ลซื้อเหรอเปิ้ลชวนชมอ่ะ
ใช่ค่ะโคนยักษ์ร้อยห้าสิบค่ะ
คนยักษ์สวยอ่ะ
มันจะโชว์โขดอะค่ะ
อุ้ยต้นนี้สวยๆแปลกๆ
น้องประเทศไทยอะไรมันร้อนมาก
นี่ค่ะ เป็นโคนต้นไม้ที่แปลกประหลาดเออ สวยมาก แปลกดีแล้วนุ้ย ต้องถามเขาที่โพสต์ได้ไหมเนี่ย ได้เหรอ ต้องถามเขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่อนุญาตช่วยเลย
เขาก็อยากโปรโมท
อ๋อ
ชื่อละไรก็หนู
อืมก็เราถ่ายแล้วเมื่อกี้ นี่ค่ะมัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ คือเป็นพันธุ์ต้นไม้ขายเขาทำเป็น มามี ที่เลี้ยงปลาได้ด้วย ค่ะ
อุ้ยตรงนี้
สวยมากนะคะบรรยากาศดีเย็น
เดินชมไปชมกันแต่ต้นไม้เลยที่เดินรอบเขาให้ชมดู
เขาให้ลงได้ไหมเนี่ยโพสต์ได้ไหมเนี่ยอ๋อ
ได้เขาชอบ นี่ปลาที่บอยซื้อไปซื้อมาปลาที่ใหญ่
โอเค นี่ค่ะอันนี้ตรงที่ให้อาหารปลานะคะ
เพราะว่ามีเห็นปลา
นี่มีปลาด้วย
ปลาคาร์ฟเนี่ย
ปลาทับทิม
ไม่อยากใช้หมุนปลา
จริงเหรอ
เห็นล่างนี้
สวยนะคะไร่จอมราชาใกล้บ้านเราเลยนะคะไม่ไกลประมาณ จากบ้านเรามาก็ประมาณสิบโลเนาะ
ถึงสิบโลไหม
ถึงไหม
แปดโล
แปดโลอ่ะไม่ถึงสิบโล
จับ จีพี เอส
มันจะ นี่ สวยเนาะ ทำดีดี ได้แล้วต้นไม้สองต้นไปปลูก เนี่ยสวยมากบรรยากาศดี คนพันไม้เยอะใครสนใจก็มาซื้อมาอุดหนุนได้นะคะคนพิษณุโลกใครมาอยู่ใหม่มาอะไรก็ขับรถมาเที่ยวมาอะไรแล้วก็มาอุดหนุนได้นะคะ โอ้นี่น่าปลูก นี่ค่ะเดี๋ยวก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะแต่ ใครสนใจก็มาซื้อมาชมมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ มาให้อาหารปลาแล้วก็มาซื้อต้นไม้ด้วยค่ะ โอเคนะคะ สนใจมาเลยค่ะสวยๆค่ะสวยมาก บรรยากาศดีมากไม่ร้อนนะคะสวัสดีค่ะ